สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม INSIDE โอเค มันเป็นเกมที่ออกมานานแล้วแหละ แต่เห็นภาพน่าเล่นดีก็เลยจัดมา โอเค ก็เกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่แบบว่าเด็กคนนี้นะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไร เป็นใครมาจากไหนไม่รู้ <laughs> ต้องหนีจากองค์กรอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ และที่สำคัญเป็นเกมไบ้ด้วยนะ คือเราต้องมาแบบวิเคราะห์ด้วยว่า <laughs> เรื่องมันเป็นยังไง <laughs> ไม่มีบทให้อ่าน โอ้ เล่นเกมแล้วก็ต้องมาแบบเล่นเกมไขปริศนาแล้วก็ต้องมาแบบวิเคราะห์เนื้อเรื่องด้วย โอเค ปีนใช่ไหมเอ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยรถบรรทุกขนคนอะ ขนไปไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถอยหลังเฉยเลย เอา ไป อย่าไปอย่าไปอย่าไป ไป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 น้องหนูไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปไป ไปไปไป โอ้นี่มันตอนกลางคืนใช่ไหม อุ้ย โอ้ยมันเห็นแล้วป่ะเนี่ย มันได้ยินป่ะเนี่ย อย่าแล้ว อย่าแล้ว เจอตัวไหมเนี่ย หนีหนีหนี จัดว่าเด็ด อันนี้มันมีปุ่มจับด้วยนะ มีอยู่แค่ 3-4 ปุ่ม <laughs> ปุ่มเดินกับปุ่มปรับ ปุ่มจับ อ่ะ พูดถึงก็ได้ใช้เลย อุ้ย ตัวอะไรกระเด็นอะ เสียงไม่มีใครได้ยินใช่ไหม ปุ๊บ อุ้ยหมา อุ้ยมันไม่เป็นไรได้ไงวะเนี่ย สูงขนาดนั้น โอ้โหน้องเก่งจังเลยอะ น้องจบ วัดเซาหลินมาใช่ไหม เหมือนหมามันได้ยินอะ อุ้ยหมามันมอง มันมองแล้ว มันมองแล้ว จับได้จริงๆด้วย ลากไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าไปใช้อะไร อุ้ย ได้ยินเสียงหมา หมา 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 รีบรีบถอยรีบถอยอ๋ออย่างเงี้ยใช้ตรงนี้ เร็วๆปีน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 อุ้ย เอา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 แย่แล้ว โดนกัดแน่ โดนแน่ กระโดด อุ้ย อุ้ยมีน้ำ ไม่เห็นนะ ไม่เห็น อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ มันเห็นแล้ว มันเห็นแล้ว รีบหนีแล้ว อุ้ย หมา อุ้ย อย่า อุ้ย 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 ว่าน้องไม่ใช่คนธรรมดาแหละ <laughs> น้องกระโดดอย่างนั้นได้อะ <laughs> เร็วๆๆๆมันขับรถตามมาแล้วอะ รอดยังเนี่ย น่าจะรอดแล้วแหละ ไม่ป่าทึบขนาดนี้ น่าจะรอดแล้ว รอดใช่ไหม รอดแล้วใช่ไหม รอดแล้วแหละ ใช่ใช่ ใช่แหละ ไปไปไปนี่คือกด <laughs> จับรัวๆเลยเผื่อมีอะไรจับได้ ว่ารถมันมาแน่ ว่ารถนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยไป ต้องดูเร็ว อุ้ยด้านล่างมีโค้ง ด้านล่างมีโค้ง เฉียบ วิ่งตามไป จับรัวๆ ไป หา จุดเปลี่ยน ต้องออกอุ้ย มันจอดอย่างนี้เลย คือจากที่ผมเดินอุ้ยมันลงจากรถด้วย ไม่เห็นจริงอ่ะ นี่ไม่เห็นเหรอ ผมว่าสายตาคุณแปลกแล้วแหละ จากที่ผมมา จังหวะนี้มันต้องวิ่งครับ เพราะว่ามันไม่มีของให้จับ อุ้ยมันวิ่งตามมาแล้ววิ่งตามมาแล้วอุ้ยท่อนไม้โดดหลบทัน อุ้ยโดด รอดแล้วแหละอุ้ย อะไรโอ้โหเกือบ อุ้ย ท่อนไม้ รีบหนีเร็วอุ้ยไฟ อุ้ยแย่แล้วโดด โดดโอ้ยยิงเลยเหรออุ้ยนี่เด็กนะเฮ้ย เด็กนะเฮ้ย อุ้ยท่อนไม้โดดอุ้ยหมา หมา บุ๋มบุ๋มตายรอดแล้ว ไม่เล่นเกมต้องเหนื่อยขนาดนี้ คือต้องดำน้ำ ไม่เห็นหรอก อุ้ยอุ้ยเอื้อ เอื้อโดนยิงแย่แล้วเอื้อ อะไรครับเนี่ย ต้องดำน้ำไปใช่ไหม ต้องดำน้ำลึกๆลึกกว่านี้ ปุ๋ม อุ้ยเหมือนอากาศจะหมด ปุ๋ม โอ้ไม่เห็นเราเว้ย จากผมสัมผัสได้ว่า <laughs> การที่เราว่ายน้ำอย่างนี้มันต้องมีอากาศหมดบ้างอะ ไม่เห็นยิงเหรอ ไม่เห็นยิงเลย หมูตาย จับได้ไหม อ๋อจับไม่ได้ นึกว่าจะจับหมูได้ซะอีก ไป ฝนตกอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ รอดว่ะ เหมือนหนังสยองขวัญอะ ทำไมฝนต้องตก ชัดเลยไร่ข้าวโพด คอนเซปต์หนังฝรั่งนะ หนังผีฝรั่งนะ มันจะต้องมีฉากนึงอะที่วิ่งหนีเข้าไร่ข้าวโพดอะ <laughs> ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันต้องไล่เข้าไร่ข้าวโพดสักอย่างอะ โอ้แล้วดูดิไร่ข้าวโพดแม่งต้นอย่างสูงเลย ทำไมข้าวโพดบ้านเราถึงไม่สูงอย่างนี้บ้างวะ แต่ฝรั่งเขาก็ไม่กินข้าวโพดไม่ค่อยเห็นกินข้าวโพดกันนะ มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นกินข้าวโพด ว่าออกทะเลไปไกลละอุ้ย จับได้ไหม จับไม่ได้ เฮ้ยลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ มันคือลูกเจี๊ยบใช่ไหม ใช่ล่ะลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ ผู้นำลัทธิลูกเจี๊ยบ ไปเลยลูกเจี๊ยบ นี่คือกดอะไรไม่ได้เลย นี่คือเราเดินได้อย่างเดียวตรงได้อย่างเดียวเลย หูลูกเจี๊ยบเยอะมากอ่ะ มันต้องทำอะไรแน่เลย เปิดไม่ได้ อุ้ยได้ว่ะเป็นทาซานโอ้ โอ้ เอา <laughs> อ๋อเข้ารูด้านบนใช่ไหม เอา โกงตูด โกงขาโกงตูดโกงขาโกงตูดกระโดดอุ๊บถอยหลังด้วยโคตรเทพ ชื่อ ผมว่าเอาลูกเจี๊ยบมาดีกว่า มันต้องใช้อะไรกับน้องลูกเจี๊ยบแน่เลย หรือว่าเอาไม้ได้ ไม้ เฮ้ยลูกเจี๊ยบตามมาว่ะ ต้องทำอะไรสักอย่าง ก็ไม่มีนี่ว่ะ เอ้าดึงได้ เอ้ย ติดสิติดติดติดสิ ติด ติดยะ <laughs> สนุกว่ะ แล้วก็ต้องอย่างนี้อุ้ยเฮ้ยด้านบนเนี่ยผมว่า คันโยกนี้ต้องทำอะไรสักอย่าง เตา ให้นี้ตกมาใช่ไหม ตกมาแล้วทำอะไรต่อวะ อ๋อตกมาแล้วปีนไง ใช่แล้ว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  โหชิวๆง่ายๆ ง่ายๆแหละ แต่ทำไมไม่หล่นสักทีวะ ทำไมไม่หล่นสักทีทำไมไม่หล่นสักที โอ้ยมันขึ้นมาเยอะแล้ว มันมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วมาเยอะแล้วไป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  ไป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  โอ๊ย โอ้ยลูกเจี๊ยบ เอ้า เอ้า อ๋อ ลูกเจี๊ยบแค่นี้เองเหรอ ตาแย่จังไม่รู้เลย <laughs> ดวงชัดๆ โอ้โหต้องปีนบันได ปึ๊บบ๊ายบายนะลูกเจี๊ยบ ขอให้เจ้าโตแล้วมาอยู่ในกระเพาะข้าโอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> ไปไปไปอุ้ยหลังคา ตกได้ไหมเนี่ยอยากตก อย่าบอกนะ Assassin's Creed มาเลย ไปเลย สู้แนววัดรอด <laughs> ใช่จริงๆด้วยเว้ย จับหมูได้ไหมอุ้ย จับหมูไม่ได้แต่ลากได้ลากไปก่อนแล้วกัน นี่คือไม่รู้อะลากไปก่อนแล้วกันเอ้ย หอปีนโอ้ชิวๆเพนี้ชิวๆกระโดด อุ้ยอุ้ยอุ้ยกิ้งเท่มากเลยอะ นี่หมูจับได้ไหม ไม่ได้ โหเป็นรอยเท้าด้วย เอ้า เอ้า มันลึกครึ่งตัวเลยเว้ย อย่าบอกว่าเกาะได้นี่มันมีเกาะยังไงเห็นไหม ไม่ต้องคิดอะไรมากกระโดด สูง เอา สู่ความเบิงหวางอันไกลโพ้น จับหมูได้ไหมไม่ได้ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย อย่าบอกนะ นี่ยากไอ้หนูยาก เอา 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 ตายเฉย อะไรครับเนี่ย คอยดูกูนะ ดูแล้วต้องเล่นยังไง มันจะต้องเล่นแบบ บัวกระทิงแต่ประยุกต์ใช้เป็นหมูกระทิง เฮ้ย หมูกระทิงมานี่หมูกระทิงหมูกระทิง ยากไอ้หนูยาก ไงอ่ะ เอ้า ทำไงอ่ะ ตายเฉยเลย หมูขึ้นมา เอาตรงนี้ผมรู้แล้ว เอ้า เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันคือปิงใช่ไหม กินได้ด้วย เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคือปรสิตเหรอ กูว่าแล้วทำไมหมูไม่น่าเข้ามาขนาดนี้ ไอ้ด้านบนอะไรอ่ะ หรือว่าจะให้เราโหนวะ จับหมูได้ก็โอเค โหนแน่เลย เอ้า อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเอ้า กดได้ไหม เอ้าได้จริงด้วย แล้วอะไรอ่ะ โอ้ จะพังเลยเหรอ อย่า อย่า ไม่น่าใช่ นี่มันทำอะไรวะ เข้าไปอันนี้ได้ไหม ไม่น่าใช่มัน หรือว่าให้ปีนวะ ให้ปีนแน่เลย ไม่น่าใช่ เอ้าอ๋อเลื่อนออกผมก็ไปพักตั้งนาน โอ้ยเลย เฮ้ย มันคนยังไงอ่ะ ไงต่อ อีบ อย่า ขอบคุณนะน้องหมู โอกาสหน้าเจอกันอย่าโดนปิงกินอีกล่ะ คุณเข้าตูดด้วย โหยโหจับ ไม่จับไม่ได้ด้วย ก็ไม่มีอะไรคิดอ่ะ ก็ต้องยกแหละ เช้าสดใส ไป แต่ประเด็ด ไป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  โอ้ยเช้าแล้ว ลุงสาม ได้เวลาของรายการคนแก่โอ้ไม่ใช่ <laughs> ไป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  อุ้ยน้ำ น้ำเน่าแน่เลย เนี่ยจังเลยอะไรเนี่ยเขาทำอะไรกันน่ะ ต่อแถวเข้านี่เอ้ยรถบรรทุกคันแรกหรือเปล่าวะที่เราเจอตอนใน ฉากแรกเลยอะ น่าจะนะน่าจะมาทำอะไรตรงนี้วะ อ๋อจับได้ด้วย ไม่ต้องคิดว่าทำไมผมถึงจับได้เพราะผมกดจับรัวๆเลย โอ้โหโอ้โห โอ้ เป็นทาซาน ไปเถอะ เอา ปีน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  โอ้ยโอ้ โอ้นี่ไงได้โหยโหแล้ว โกงตูด ดึงขาโกงตูดชูขาโกงตูด กระโดดกลับหลังอย่างเท่ อันนี้ต้อง กระเอา หรือว่าเก้าอี้ ก็จับไม่ได้นะ อ๋อนี่จับได้ อ่ะ ปีน กระโดดเอา เอ้ยลูกเจี๊ยบ อ้าวนี่มันลูกนก อะไรน่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยไอ้ด้านบนอ่ะมันดูผิดวิสัยของทิวทัศน์ไป ไป อุ้ย ไม่น่าใช่ น้องคงไม่ได้เก่งขนาดที่สามารถกระโดดตรงนั้นได้ อ๋อ เดี๋ยวนะ หรือมันทำงานอะ อ๋อขึ้นลงก่อน ผมรู้ละ เราต้องมาดันนี้ปื๊ด ตึ้งแล้วก็มานี่ ยกขึ้นแล้วก็ไปปีนบันไดขึ้นมาแล้วก็ไป ปล่อยลูกเด็ก อัจฉริยะ อัจฉริยะ อุ้ย ใจเย็นนนท์ <laughs> กระโดด กระโดดเอ้ย นี่ก็อยากใช้เล่นนี่นะ <laughs> อุ๊ย ผมว่าไอ้เหี้ยนี่ผมว่าไอ้กระโดดนี่ยากกว่าแหละ ยากกว่าปริศนาอีก อึ๊บ อึ๊บ อุ๊ย อึ๊บ สวย แล้วเราก็ไปผลักลง ลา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  อุ๊ย เอ้า นั่งร้านตกเฉยเลย ต้องแบบถอยหลังสินะ อุ๊ย อุ๊ยกระโดด เกือบไปแล้ว ลงแบบทางคนเร็ว น้องแม่งโคตรเก่งเลยอะ แบบตกลงมาเนี่ย ผมว่าทางฝั่งนั้นมันไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามันลุกกระโดดไปขนาดตกตรงนี้มันยังตายเลย ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรอ ผมว่ามันแปลกๆว่ะ ผมว่าตรงนี้ต้องมีอะไร ต้องมีของแน่จิตสัมผัสผมบอกอย่างนั้น อะไรเนี่ย สวย ไป ไม่ได้ของนี่หว่าแล้วให้เราดึงไปทำไมวะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้เปิดปิดประตูเหรอ อันนี้โดดอุ้ย อะไรอ่ะ โอ้มีคนอ๋อไฟ อ่ะ หรือว่ามันจะมีตัวข้างในอยู่อีกตัวหนึ่ง ผมว่าใช่ โอเค เอา ปึ๊บ สวมหัว อ๋อนั่นไงเห็นไหม ผมว่าแล้วมันต้องมีตัวข้างในอีกตัวหนึ่ง โอเค อ่ะ โอ้จากประสบการณ์ มันต้องเอาตัวเนี้ย ต้องเอานี้ขังไว้ในห้อง ปึ๊บแล้วก็กระโดดมานี่แล้วก็กระโดดมานี่ แล้วก็บังคับตัวนี้มานี่ ใช่ ปึ๊บ เอ้ย หลังจากนั้นเราก็ เดิน เอ้า เอ้า อะไรครับเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ผมว่ามันแปลกๆว่ะ ต้องเล่นกับนี้แหละเล่นกับ โอเค เราลอง หรือว่าต้องเอาเนี่ยมา ทบตรงนี้ ปึ๊บ ก็เปิดประตู ปึ๊บ ก็นี่ไง อ๋อ เฮ้ย มันก็ยากใช้เล่นนี่หว่า เอ้า อะไรครับเนี่ย ผมว่าอันนี้มันแบบเดิมนี่หว่า ผมว่าลองเปลี่ยนคนดูไหม เอาคนนี้ ไปอยู่ในห้องนี้ เลื่อนตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมผมคิดไม่ได้วะ แล้วก็เอาคนออกมา แล้วก็ปิดตรงนี้สิ เออให้มันอยู่ตรงนี้สองคนอะ อ๋อรีบเกินรีบเกิน เฮ้ย โอเค ก็นี่ นี่ไง แล้วก็เดิน เฮ้ย อัจฉริยะ โคตรนานกว่าจะผ่าน อุ้ย โอเค ก็คลิปในวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด LIKE กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ